สวัสดีครับร้าน Maxcom ทูนะครับวิดีโอนี้เป็นวิดีโอผล test นะผมจะเป็นผล test CPU บวกเมนบอร์ดนะครับ ซี พี ยู จะเป็น เอ เอ็ม ดี เอฟ เอ็กซ์ สี่หนึ่งศูนย์ศูนย์นะครับผม สี่ core สี่ thread นะครับตัวนี้เป็น Quad Core Processor นะครับ แล้วก็จะเป็นเมนบอร์ดของทาง Gigabyte นะครับจะโมเด็มจะเป็น จี เอ ขีดเก้าเจ็ดศูนย์นะครับ A ขีด ดี สาม นะครับ นี่เลยนะครับ มาดูในส่วนแรกของ แลนเมาส์คีย์บอร์ดนะครับ เปิดติดปกตินะครับ นี่นะครับ การ์ดจอนะครับมี พี ซี สอง สล็อตนะครับ นี่นะครับ SATA นะครับผมเสียบเป็น เอส เอส ดี เข้า Windows นะครับ ยี่สิบสี่ pin เลี้ยงเมนบอร์ดนะครับผม แล้วก็แรมจะเป็น ดี ดี อาร์ สาม สี่ สล็อตนะครับ อันนี้เสียบ test นะครับ แล้วก็ สี่บวกสี่นะครับ แปด pin เลี้ยง ซี พี ยู นะครับผม นี่นะครับ เปิดติดปกตินะครับผม ค้นหาด้วย ซี พี ยู Z ในหัวข้อ ซี พี ยู นะครับ นี่นะครับที่กล่าวมาข้างต้น แล้วก็เมนบอร์ดนะครับ ที่กล่าวมาข้างต้นเหมือนกันนะครับผม นะครับ สินค้าเปิดติดปกตินะครับผม ผ่านครับ